สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์มันยาวเล่าให้สั้นของโดกระปองไลฟ์ที่ 1 ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าณวันที่เงียบสงบของอาณาจักรโดกระปอง เหตุด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุร้ายอยู่ดีก็มีมอนบุกเมือง ไม่รู้อาณาจักรนี้มันไม่มีทหารหรือยังไงอะนะ ราชามันเลยต้องเรียกรวมนักผจญภัยเพื่อกอบกู้อาณาจักรโดยมีตำแหน่งราชา แถมได้แต่งงานกับองค์หญิงเป็นรางวัลแต่ว่ามีคนสนใจแค่4คนเท่านั้นอาณาจักรนี้ไม่โคตรน่าสมเพชเลย4คนที่จะมากอบกู้อาณาจักรนี้ได้แก่
ถามกูยังคะ
พี่ชายไอ้โจร500จากอาณาจักรทางใต้ ไอ้หมอกนักเวทถังแตกจากทิศประจิม
ปะจิมนี่มันทิศอะไรนะ
ไอ้เบสนักเวทชุบแป้งทอดจากกระทะทองแดง ไปอัศวินพเนจรจากทิศบุรพาเมื่อมอนสร้างความวุ่นวายไปทั่วอาณาจักรราชาเลยต้องรีบเร่งให้สี่หนอรีบมาให้ไว อย่ามัวแต่หมุนรูเล็ตฟาร์มของอะ อาณาจักรกำลังอยู่ในอันตรายให้รีบไปที่โดกปอง Castle มาแล้ว
นี่ไงเอาล่ะ
Turn order พี่ชายที่ 1ผมที่2ว่ะ
เลือกกันว่าใครจะเป็นคนที่หนึ่ง
ได้เชิญโจรไปก่อนเลย
โอ้
เอ้ยโจ
<chuckles>
รนะ
เฮ้ย จริงๆพี่อยากเลือกคนท้ายมากกว่าดิ
ไอ้โจร ด้วยโจรนั่นดี
ได้
อ้าว
เฮีย เฮ้ย
สามทางไหน
อย่างนี้
เฮ้ย อะไรอะ
คิดดีๆคิดดีๆนะ
นี่ ตัง
อาย
ใช่ดูได้เห็นปะ
อันนี้ไม่มี
โอ้อะไรอะตังค์
ไม่แนะนำ <laughs>
เฮ้ยเบสไปทางขวาไปกับโจรก็ได้นะโจรเขาไม่ทำอะไรมึงหรอกเชื่อกูดิ
เฮ้ยไม่ลองไปดูหน่อยเหรอ
เฮ้ยเมจิกนี่เมื่อกี้ ของพี่
โอ้ได้แล้วผมเชื่อใจพี่
เชื่อใจก็โดน <laughs> เชื่อใจก็โดน
เชื่อใจโจรเหรอ
อุ้ยได้อะไรกันนะ
กดอีกรอบ
จะได้อะไรกันนะ อืมโอ้ potion นี้เห
เฮ้ย
Potion
รอ ถ้าได้สูตรมานี่ฮาเลยนะ
Mod of Spirit
หนึ่ง
เฮ้ย
นี่มันคือเทอร์เรียใช่ไหมแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ได้ potion มาด้วยเบส
ไอ้โจรไอ้ที่ ไอ้วิ่งผ่านเฉยๆ
อืม
พี่ได้ potion ของเบสมาด้วย
ก็ขโมยของ
พี่ว่า potion ไม่เหมาะกับเราเว้ยเดี๋ยวไปเอาข้างหน้านะเออ
ไอ้เด็ก
อืม
อันนี้ฝากไว้กับพี่ก่อน
เหี้ยนี่
ได้แล้วพี่ฝากไว้ฝากไว้ก่อน
ครับ
อืออือเอ้ยไม่มาทางนี้หน่อยเออน้อง อุ้ยเขาทิ้งกันไปหมดเลยดูดิ
เขาหนีพี่หมดเลยป่ะ
ใครเขาจะอยากไปอยู่ที่เดียวกับโจรวะพี่
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยอ่ะ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยเอ้ยอาชีพสุจริตนะเนี่ย
อาชีพสุจริตเหรอก็แค่โจรวะ
เออ ได้หมอกเอ้ย
ว่าไงพี่
<chuckles> ได้ข่าวว่าเรามีของดีนี่หว่า
<chuckles> โดนปล้นหมดตัวได้มึง
เโอนี่จังจะมาหาฉันเหรอ ฟาร์มก่อนไหมพี่
เออมันน่าจะเป็นของ item แหละไม่เอา โอ้
เอาเรื่องอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ พีพ็อกเก็ตซะ
pickpocket ว่ะพี่ไอตัวนี้ magic เยอะนะพี่ผมว่าเอ็มการ์ด
อ่าโจรโดนปล้นแล้ว
โจรโดนปล้นเองไง สมน้ำหน้า
เอาได้ก็เอาไปเลย
307
300กว่าที
327อ้าว
เฮ้ย
อ้าวตาย
ตายเลย
ตายเลย
เลยพี่
กูบอกแล้วพี่
เยี่ยมจะมาดูมันหัวร้อน
ได้ตังค์แถมได้ชีวิตด้วย
อืม
ได้ตังค์แถมได้ชีวิตด้วยกูบอกแล้วพี่เอ็มกัด
พี่ยังเวลหนึ่งอยู่เลยอะ
โอ้
ช่วยประชาชนฝ่าวิกฤตความขัดสน
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
มันเล่นเก่งเกินเฮ้ยแต่
เอ้ย
ยังไม่เจอมอนเก่ง
เฮ้ย
เบส
ยัง
สามารถ ถ้าเป็นกูจะกด M การ์ด
อ่า
ใช่มันปล้นแน่นอนละเวทเยอะ
เดี๋ยวมึงเห็นพี่ชายที่นอนไปปะพี่ชายเขาไม่เชื่อกู
เฮ้ยแต่มันไอ้แขก
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยมันมีโล่อยู่
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยตีธรรมดาก็ตายมั้ง
เอ๊ะเอ๊ะ
ตีธรรมดาเลยยังไงก็ตาย
อ่า
เฮ้ยเอ็มการ์ด ปั๊บเฮ้ยไม่
มิส
ไม่หลบ
อิม
อืมอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ มีคำพาราไล
อะไร
จะวิ่งผ่านแล้วโดนพาราไล เอามาพาด
หนาวอ่ะ
โอ้โหย
ออกกว่าเบส
ตัวเย่แน่เลยผม
ไม่ตุยหรอก
ต้องสไตล์ว่ะ
เออใส่
สไตล์ก็ไม่ได้หรอก
เอากดผิด
ต้องสไตล์
18
นายต้องไปเปลี่ยนอาวุธอ่ะ
อืม
มาสไตล์
เคาน์เตอร์แย่แล้ววะ
สิบหายละ
ทีเดียวตายแล้วน่ะ
เปียง
เออ
โอ้โห111
โอ้หนึ่ง สู่ขิดไปแล้วหนึ่งคน
เชี่ย ยมบาลไปรับเบสแล้วเบส
ในที่สุดก็ฟื้นสักที
ไปเลยเบส มูฟ
กดตัวไอดูได้ใช่ไหมอ่ะ อ่ะไปอย่างนี้ละ
เฮ้ย
เฮ้ยอีเวนต์
แบ็คแจ็ค
คืออะไรวะ
ฉันรอนายอยู่เลยล่ะ
อะไรอะไร
เพิ่งเกิด
ฉันเป็นหมอพเนจรอ่ะ
มันจะมาฮิวให้เว้ย้
โอ
เออ
แต่เพิ่งเกิด
อืม
เอ้ยนายดู
โอ้โห
โอ้โห
สบาย
โอ
7,500
ดีนะนายดูสบายดีนะเพราะฉะนั้นฉันขอ
้
7,500 ได้ปะ
7,500 ปี
แย่ละ
เอ้ย เรียบร้อยโดน 7,500 ไอ้เบสเงินติดลบ
ไอหมอกมาลงทะเลเราไงดีวะ
ยังไงอะพี่
ไปกดดันในไปดีกว่าไปกดดันในไปดีกว่า
เอ้ยพี่แต่พี่สามารถต่อยบอเออวะพี่ต่อยไม่ได้ด้วย
ไปกดดันในไปกันดีกว่า หรือว่ากดดันตัวกูเองวะไอ้เหี้ย <laughs> ไป
โดนจี้ตูดแล้ว
<laughs> มีทางเดียวที่เองจะหนีรอดได้เองก็ต้องหนีพี่ไปอะ
ว่ะ
มันพี่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบบว่าเสนียดไหมพี่แบบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เลย
ตั้งแต่เริ่ม Game แล้วอ่ะเอ้ยได้ผลหกช็อกด้วยเอ้ย
โอ้โฮ
5,800
โอ้
ติดลบ5,000
อาวุธไม่มีติดลบอีก
ลบไป 5,000
โอ้ ชีวิต
ไอ้เชี่ย
ดาบก็โดนขโมย
ด็อกเตอร์เอง
ผมว่า
โอ้
ด็อกเตอร์แม่งมา
ตานี้เรารู้แล้วว่าใครจะเป็นจานมอมอะ
ด็อกเตอร์แม่งเดินมาแล้วก็ขอเงินไอ้เหี้ย7,000
เออ
มันเอาแบบคนเพิ่งเกิดด้วยนะ เลือดเต็ม
อ๋อที่เบสหายไป3 turn นี่เบสโดนรักษาอยู่ป่ะ
อืม
โอ้โห ดูกราฟดิ
โอ้โห sky high ไอ้เบสนี่ sky high จัดเลย
<chuckles>
กราฟไม่น่ากลัวมากอ่ะ
ดวงทำมาจากอะไร แล้วสู้มอน ก็แบบเจอมอน level สูงกว่า เกิดมาโดนไถตังค์
เดินวนอยู่แถวนี้แหละกูอะเดิน
ผมจะรอดไหมเนาะ <chuckles>
ฮะเชื่อมั่นก็รอดเบส
อือฮึ
ติว
เคาน์เตอร์
เฮ้ย
วิ่ง
เอาอีกไหมพี่ไปติวมันต่อ
เออลองหน่อยดิ มึงคนเดียวมึงคิดว่ามึงขโมยได้คนเดียวเหรอวะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย มิส
ใช่เหรอวิ
แล้วมึงคิดว่ามึงหลบได้คนเดียวหรือไงล่ะ
ทำไมมัน ในขณะที่พวกผมกำลังมีความสุขกับการผจญภัยวิ่งเล่นไปรอบๆแล้วก็ต่อยมอนเป็นว่าเล่นนะหรือไม่ก็โดนมอนต่อย ไอ้ราชาเนี่ยอยู่ๆมันก็ติดต่อเราเข้ามาว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว พอดีหมาของลูกสาวฉันที่ชื่อว่าเจ้าเงินสดเนี่ยนะแม่งเสือกไปกินโดนัทพิษเฉยเลย กรุณาช่วยไปเอา antibiotic หมายถึงยาต้านพิษมาจาก คุณยายทีได้ไหม ราชาแม่ง
อืม
โอ้ยอยู่นู่น
มันต้องเอา NPC ไปส่งไหนอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
น่าจะไปส่ง castle มั้งไม่รู้เหมือนกันเรา
มัน
อ่าน่าจะเป็นภาษา
ต้องไปเอา antidote แล้วไปส่ง แน่นอนว่าถึงพวกผมจะบ่นกันนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายผมก็ต้องไปทำคุยกันอยู่ดี
เวลอะต้องฟาร์มเวล
ไอ้ไปเป็นคนที่เอา
เวลอะไรตาม
antidote ครับไปส่งที่ โดกบอง castle
ไม่มีอาวุธไง
อัศวินของเรานี่มัน
ตุยเย่แน่
เออลำบาก
ๆ
ผู้กล้าตัวจริง
ด้วย
โอ้โหนายนี่ต้องเป็นนักผจญภัยคนนั้นแน่ๆเลยใช่ใช่ใช่ นี่เลยเอาไปเลยนะน้อง antidote
อุ้ยไปเป็นผู้กล้าของจริงอะ ทำงานได้ดีมาก
ขอบคุณนะ อู้
โอ้โห
โอ้โห 300,000
เฮ้ย เฮ้ย
360,000
เฮ้ยเบส ค่ายไปสักรอบไปมึงฟื้นเลย
หือ ไม่เป็นไร
แล้วเต้นที่หนึ่งเอ็น
อ๋อ
เต้นถึงไหนเนี่ย
โอ้ย 11
เวล 11เฮ้ยแต่โอ้สแต็กเยอะอยู่อะ
เฮ้ยโอ้โหสแต็ก
นึกว่า
ซิน
นี่ไงล่ะ
อะไรวะ
หลับไหม
อื้อ
Confuse
Confuse
อ๋อ
Strike ไหมพี่
มึนงง
สตีลิง
Steel
ใช้อะไรก็ไม่รู้ด้วยกูอะใช้มั่วโอ้สตีลิงไม่โดน
อ๋อเดี๋ยวนะ เพราะว่าพี่โดน
อ๋อ
confuse ป่ะ
ฟิว เออเออเออมึนไปหมดเลย <chuckles>
เชื่อ
เออ
โอ้กดเองด้วย
ทำยังไงดี เออทำยังไงดีนะ
ยีบ้าบอ Strike
สไตล์
ไป
เอ็มการ์ด
กูตายกูตาย กับ
โอ้โห
199
เชี่ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ อีเวนต์
มา
นี่ไง
นี่ไง contact
แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยหนูน้อยอยากเห็นเวทมนต์ไหมจ๊ะ
ใจเห็น อยากเห็นเวทมนต์หน่อยไหมล่ะ
ฉันคือเวเปอร์
ไม่เห็นมี
ฉันรอนายอยู
มีหนวดเลย
่ วันนี้เป็นวันดีของนาย ฉันมีของดีมาให้ นี่จะทำให้นายมีแรงมีพลังมากกว่าใครทั้งหมด
นี่
<laughs>
นี่ไง
Contact
กดเอง <laughs>
อะไรคอนแทค
เนี่ยเซ็นสัญญาปีศาจเป็น
อ่า โอ้ คอนแทคนี่ไงใช้เลยเวท
เนี่ยเหรอ
ใช้เลย
ลองดู เป็นไงวะ
ไปไรเดอร์คนสุดท้ายคือนาย อ๋อมันจะว้ามานี่อัตโนมัติ
แล้วไงวะ
ใช่มันว่า
เฮ้ย อยากเห็น magic หรือเปล่า กดอีเลย
จะเห็นมายากลไหมล่ะนี่ไงนี่แหละ ที่แสงสว่างและความมืดมันบรรจบกัน
อืม
เชีย
เหมือนพวกโจรแสบถและตบตีนายอยู่นะ
ทุโดนทุกคนลุมรังแกเหรอ โอ
ไม่ซีเรียสอยู่แล้วเ
้
โอ้
อาไปเลย
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว นี่เลยคือพลังแห่งความมืด
เอาไปเลย
ดีงั้นก็หลับตาลงซะ
ดีมากแค่หลับตาลงน้องให้ความมืดครอบงำ
งานวันไหนน่าสมบูรณ์เลยนะ
โอ้โหอุ้ย
นี
เฮ้ย
แล้วสว่ยด้วย
โอ้ยไม่เท่จัง
อยู่
ดักลิงกลายเป็น
เลย
เชี่ยกลายเป็นดาร์กลิง
ดักลิงไปแล้ว
ยังไงพี่มาแล้ว
ฟื้นคืนชีพ
มาชะตากรรมเดียวกันพี่
อ้าวพี่ ไม่น่ารีบเกิดเลยเนาะ
หมุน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 
อีกสักวิก็ได้มั้งครึ่งชั่วโมงเที่ยงคืน
โอ้โหบัญชีอีกแล้ว
โจทย์พี่อ่ะ
มีทุก
โจทย์เก่าพี่อ่ะ
เฮ้ยได้ตีก่อน
มีทุกอย่างกับมึงจริงๆ
สไตร์
ชามวัตฟัก
ชาม เชียไม่ตาย
โอ้ 30
โอ้โห
พี่ต้องไปเปลี่ยนอาวุธเลยดิ ลืมดูร้านค้าว่าไปได้เปล่า
พี่กีบอัพไหมอะ
ยังยังยัง
เคาน์เตอร์ ตาย
เออ
กูหลับเลย159เออ
ต้องดีนะหมอกนายเจอเบสอะ
กูจะได้มีชีวิตอยู่เจอมันหรือเปล่าวะ
โอ้โห
โอ้โหแล้ว drop เยอะด้วย
พัน
ไอเชี่ยเบสแม่งฟื้นละอย่างงี้ฟื้นเลย
เฮ้ยพี่มาว่ะ
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
เอา ได้20,000ด้วย
เนี่ยแบ็
เกิดพร้อมได้
อะไรอ่ะ
กซีโร่ได้
I can
20,000 พี่
20,000
revive you right away โอ้โห20,000
โอ้
ทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างนี้บ้างอะ
yes
ไม่ใช่อ๋อเสีย 20,000เสีย20,000
โอ้ไปเลย นี่คือพรจากพระเจ้าเหรอ จ่าย20,000เพื่อชุบชีวิต
พระเจ้าต้องการเงินจากพี่ด้วยกดคอมเฮีย
เฮ้ยเบส
เฮีย
ตื่นบอกยังไม่ตื่นรอก่อน
เอ้ยถ้าก
<laughs>
ดเลย
เออโดนแล้ว
เอ้ย
อ้าวโดนคนนี้เหรอเนี่ยมาแล้ว
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้ <laughs> มาแล้วสองคนโอ้
กูด้วยเอ้ากูไม่มาโอเค
เลือกเลยตีใคร
เอ้ยแล้ว
มึงจะเอาใครก่อนเบส
ใครโอ้
นี่แหละวันนี้แหละเงินเยอะ
โดนแล้ว โดนแล้ว
ไอ้ โอ้
จอมมาร
ดูเลขมันแบบดี
โอ้โหสแตทเราสู้ได้สุดๆ
เออ
เกี่ยวไม่ได้ด้วย ดีลีทโอ้
เช่ delete คืออะไรอะ
อย่านะ
อย่านะ อย่านะ
อย่างนี้คืออะไรอ่ะ
มันน่าจะ delete item เว้ยอย่า
เออ
นะ ไอ้เชี่ยมีกีก้าบาสด้วย
แอทแท็กไป
ไปกูกดอะไรก็ตาย
โอ้
โอ้
4,000
โห
4,000
พลังแห่งจานมอม
ศูนย์ แกดีกว่า
เนม
นี่ไง
หรือหน้าหรือหัวเอาเลย
อยู่ชื่อ
เปลี่ยนทรงผมไป
วาดดีกว่าวาดหน้า
อุ้ย ว่าแล้ว
อ่ะ
โอ้
เรียบร้อย
พี่ดู
โห ความซวยมาถึงกู
เลือกสู้มอนพี่พี่เลือกสู้มอน
พี่ ระหว่างสู้มอนกับสู้เบสพี่
<laughs>
สู้มอนมันมีโอกาสชนะมากกว่า
เอาดิ
เออไม่ละ
เอาไงดีวะ
กิฟอัพไหมหรือจะไปนอนลงพี่
เคิร์ด
เขอ
เรียบร้อยตัวขาด
เขา
โอ้
เพิ่งเพิ่งเสีย20,000มาพี่
พี่20,000
เหลือ10,000แล้ว กูจะเสียอะไรอยู่เนี่ยสกอร์กูเสียเวทโจมตี นี่พ่อกลับมามีชีวิตแล้ว
เลือดอะไร14